แล้วคนเก่งอยู่แล้ว
เขาจะขี้อ้อนมากแล้วก็เริ่มจะติดยายไปแล้วหนึ่งอัตรา
นอนแล้วนอนแล้ วคนเก่งไอ้สตาไอ้
โอ้ยยาย
ข้าวตอก
ง่วงแล้วเด้
ข้าวตอกนอนเด้ไอ้ตอกเก่งมากๆเฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยเย็นแล้ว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 ยายเปิดให้เย็นแล้วเนาะอุ้ยเก่งจังเลยไอ้ตอกเก่งกว่าใครเลยไอ้ตังก็ไม่เก่งยองก็ไม่เก่งแม่อย่างงับยายนะนี่บอกบอกว่าให้เลี้ยเดี๋ยว
โอ้ยยังเป็นสบายเด้อ อย่าเลียนะอย่าเลียนะ
ยายถูสบู่เองเหรอว่าให้ถูให้เหรอ จุ๊บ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 เอาเอานกเขาบินคำเขาเอาลองเพลงเลยอยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กอยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กผมเป็นเด็กก็ต้องให้ยายเลี้ยงเอออยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก
บักบายอ
โอ้คนเก่งคนเก่งโอ
บักบายอตัวนะทุกคน
้แล้วบักหลาเก่งก็มูเดี๋ยวเอาตบมือให้หน่อยครับตบมือเอาเอาหลงขา
เอา
เอาขาหน้าขา
ย้ายลงขามาสั่นวะ เขาตอก
เอาขาหน้าเอาขาหลังมาตบ ตบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้ยย้ายกันเลยเนาะ
ตบมือให้หน่อย
ขาหนากับขาหนาเดียวมันขาหนากับขาหลังว่าย้ายเนี่ย
ตบมือให้หน่อยค่ะผมคนเก่งตบมือให้หน่อย
เนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสี่นะทุกคนน้องอ่ะ
อ่ะเต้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 
เขาตอกตื่นตั้งแต่ตีสี่
อ่ะบายบาย
ส่วนคุณนายหยอง
บายบายหยองบายบา
คุณนายหยองก็อยากเข้าพัดลม
ยบายบายหยองกันเลยหยองเอ้ยบายบาย เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเล
ยายหยองก็จะมองหน้า
ย
บอกว่า
เก่งจังเลย
แย่งย้ายกูอีกแล้ว
โอ้ยเก่งจังเลยเนาะไอ้แตกเนาะ
เออย้ายเออดีไว้ดีไว้สบายย้าย
ไอ้ข้าวตอกเก่งจังเล
สบายนางแล้วตอนนี้
ย เนี่ยข้าวตอกจะนอนกับยายหยองข้าวตอกมันเก่งเลย
นะเฮ้ย แย่งย้ายกูอีกแล้วบักตอกแตก
ข้าวตอกเก่งจังเลย
อื
เก่งจังเลยไอ้ตอกก็อยู่กับยายมันอยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กโตเป็นเด็กก็ยังอยู่กับยายเฮ้
ม นี่ อ่อนยายอีกหนึ่งอัตรา
อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กไง
หวงไงทุกคน
ลมพันกล่องต้องโตโลกวิเวกจูกเกกน้ำป่ากังกะเสียงดัง
พี่หมูหยอง หวงยาย ยายลำให้ฟังแล้ว
ก็บันกันกับอายใส่หมอลำเบาสู่ปอยปากสันหวานจึงนำอ้อยใจนั้นมันเล่าคม ความหลายกลายเป็นแรงฝนตกแห้งดินไง
ยายลำแล้วทุกคน
หินไม่มักหนาลืมสู่ผู้อยู่คอย
ฮ้ายดี
เป็นไปโกกก้อยคอยก็หอมดอกข้างบานยันตามมานกกะเว้ามันห้อง หัวใจน้องเลี้ยงมาขาดเป็นทอง ท้องเมื่อนั้นเมื่อนี้เย็นจอ
เอ้ยบักหลานอนฟังลำยายลำล่ะ
ย แม่นบ่เห็นกำเว้นเด้อ นี่
เออเหมือนจะรับเลยตัวย้ายเอาอีกย้าย
มาตอง ต้องโกดังยาวสาวหมอลำหอดสู่กันนิ่งเลยกะบ่ลืม
มวนมวนมวน
เป็นโคกสูงลงโคกคอยหอมดอกห้องบาน
ส่วนตัวนู้นดู ดูอีตัวนี้
ตื่นจำมา
หยอง
นกกะเบามันห้อง
หยองมานี่หยอง
หัวใจน้องลงมาขาดเป็นทองก้องเมื่อนั้นเมื่อนี้เย็นจอยกะบ่มา
มาฟังยาย
ตัดและหมอนหัวต้นปลาหญ้าผ้าขาวมาปูเลียวกะเรานอน ทั้งหัวเป็นมดลิ้นทั้งตีนเป็นมดงามสองฟังข้างเป็นตุ่มแม่มดแดง
อยู่ดีมากทุกคน
ที่หอดไป ที่ต้องฟังตก
โอ้ยมึงอะเอาย้ายกู
ใจเอินสาว
กูมีย้ายเอาใจเลย
แก้ ลมก็ยัง
ส่วนอันนี้
ช่วยกามันบ่เข้าคือฝ่ายมดยังขาดเป็นกำ สาวหมอลำจังน้องที่ไปโซน เป็นผู้ใด เอ้ย คุณเพียงน้องว่ากินโตพี่คิดน้ำปากมีบ่เดียวไปโซนว่าอยู่ใส ถ้าวันจำฝนตกทั้งที่หอดบ่ สาวหมอลำที่หอดได้ที่ไปโซน
เฮ้ยย้าย
ตาโตโตเพิ่นลงห้ำเน
อีหยัง
เกี่ยวนามาเกี่ยวนามาไปอยู่เย็นซานไปดีโนสิมา จากห่วง
เฮ้ยเอาย้ายคน
เจียวเสียวคนลาน
ปากกลาบ่มีย้ายไอ้สตังบ่มีย้ายเลย
น้องลาลีใส่ละเดินเดิน
น้องเขาตอกแง่ง
เดิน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 เจียวโบได้
ถือใจเขาละเธอ
หัวหน้าหัวท้องไปเจียว คาลานเอา เนี่ยเแก้วคาลานนางอยู่ถึงซานกาลานกาลาน เอาเอใส่ เอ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 นอนก็ไม่ได้รับตาก็ไม่ได้ นอนก็ไม่ได้รับตาก็ไม่ได้
นี่คุณ มันบ่อยากนอนเราต้องมีวิธีแบบนี้นะจ๊ะ
แม่ไปให้ได้ปิ้งไก่มาหา แม่ไปหน้าได้ปิ้งปลามาตอนนอนตื่นเร็วเร็วก็ได้กิน
เราจะให้ยายกล่อม น้องหลับแล้วเราถึงจะยกเข้าห้องนะ
หลับเด้อหลับเด้อเออหลับเออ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 ลงมือ
ยายเขาก็จะมีกลอนลำให้น้องฟังนะ
เราคนจริงนะคนจริงเอาเอาเลยเลยมาลารับตารับตาบ้าง โอ้โหกะโอ้เฮาโอ้ ดาวคนโตเจ้าสิไปใส่ไปซึ่งบังไฟกะที่เมียงสูทรเออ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 
โสธรกับมาเพชรโสธร
เออ เออเออ
ยโสธรกับมานั่นเองเขาตอก
เออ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 เจ้าบันไดใส่เสียลายดอกเอ้า นอนได้ไหมล่ะมันจะมามองหน้ากันเถอะมันอยากนอนแล้วดิเดิน มันมันหงุดหงิดแล้วนะ
อืม
ขันหงุดหงิด.